เครื่องนี้ 177,000 บาทจาก iHAVECPU ครับ สวัสดีครับผมนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ iHAVECPU ผมเปา iHAVECPU สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ต้องเล่าเท้าความกันก่อนเครื่องนี้ลูกค้าทำที่บางพลัด โจทย์เขาต้องการระบายความร้อนด้วยน้ำและต้องการ i9 แล้วก็ 40 ซีรีส์เบ็ดเสร็จลงมาที่170,000เพราะว่าเครื่องนี้สวยเลยมาเอามาให้ดูกัน ตัวเคสจะเป็นเคสยี่ห้อ Thermaltake Core P6 ซึ่งด้วยความที่มันเป็นตัวรุ่นท็อปนะครับสำหรับ Thermaltake Core P6 เนี่ยให้ความสำคัญกับตัว Temper Glass อยู่แล้วหรือว่าคำว่ากระจกนิรภัยอยู่แล้ว ซึ่งกระจกนิรภัยในแบรนด์ Thermaltake เนี่ยนะครับจะมีความหนาที่ใหญ่กว่า หนากว่าเคสยี่ห้ออื่นๆ อันนี้ประมาณ 4 มิลเห็นไหมฮะสังเกตดูครับกระจกนิรภัยเขาหนาเตอะเลยนะกระจกนิรภัยเนี่ยมันจะแบ่งเป็นอย่างต่ำก็คือ2มิล3มิล4มิลซึ่งหน่วยที่เป็นมิลลิเมตรเนี่ยบางท่านอาจจะมองว่าเออเฮ้ยมันมิลเดียวเล็กนิดเดียวเองมิลเดียว แต่ว่าถ้ามิลหนึ่งมันเป็นความหนาของกระจกนิรภัยมิลหนึ่งนี่ถือว่าหนาขึ้นเยอะนะครับ เพราะว่าทั้งหมดทั้งปวงประมาณ3มิลเพิ่มอีกมิลหนึ่งก็เพิ่มตั้ง 25% เนี่ย 25%เยอะเนาะคราวนี้ CPU ที่ลูกค้าเลือกใช้ Intel Core i9 ซะด้วยนะครับ นี่คือ i9 13900K 24 Core 32 Thread ครับ Turbo 5.8 8 Core 16 Thread แบบปกติเหมือน i7 แต่ว่าจุดเปลี่ยนจริงๆ แล้วมันคือ E Core E Core ของ i9 3900K เนี่ยเยอะเป็นพิเศษคือ 16 Core 16 Thread พอเป็น 16 Core 16 Thread แล้วปุ๊บเนี่ยผลรวมมันเลยเยอะนะครับ 24 Core ครับ 32 Thread นี่คือ i9 3900K ครับ 24 Core 32 Thread CPU ยังสุด คราวนี้ CPU สุดแล้ว สิ่งใดสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจคือเมนบอร์ดเนี่ยมันต้องสุดตามด้วย ดังนั้นเมนบอร์ดของเครื่องนี้เนี่ยนะครับมันจะเป็นเมนบอร์ดที่เรียกได้ว่า Overclock ได้ดีที่สุดของตระกูล ROG นั่นก็คือ Republic of Gamer Maximus Z790 Apex นั่นเอง ซึ่งเมนบอร์ด Apex เนี่ยเป็นเมนบอร์ดที่เด่นเรื่องการ Overclock อยู่แล้ว ฟังก์ชันต่างๆ เราคงไม่ต้องพูดเยอะ ทุกอย่างนั้นมีทั้งหมด heat pipe ระบบระบายความร้อน ระบบไฟ matrix ระบบอะไรอย่างนี้ สังเกตสล็อตแรมครับ เมนบอร์ดต้อง2-3 หมื่นทำไมสล็อตแรมมี 2 สล็อตก็เพราะว่าเขาต้องการความเสถียรภาพของแรม ซึ่งเขาให้ใส่แค่ 2 แถว เพราะว่ามันจะได้คงความเป็น Dual Channel แล้วเขาไม่ให้ 4 แถวมาครับ เพราะว่า 4 แถวเนี่ยมันยากต่อการปรับ XMP นั่นเองดังนั้นสล็อตแรมของเครื่องนี้จะกลายเป็น 2 แถว รองรับการใส่ Hyper M.2 นะครับ หลักๆ แล้วผมมองว่าตัว Apex สเปคเนี่ยไม่น่าเกลียดนะ พอร์ตเชื่อมต่อด้านหลังนี่โอ้โห USB เขียนนี่ 9 พอร์ตนะครับ 2.5 Gigabit LAN Super Speed อะไรอย่างเงี้ย Wi-Fi 6E Sound Supreme FX คือผมมองว่าคือนอกจาก Overclock ดีแล้วนะครับ ฟังก์ชันต่างๆ มันต้องดีมากกว่านี้อยู่แล้ว ดังนั้นนี่คือ Z790 ตัว Apex ครับ แล้วเครื่องนี้มันมาในแนวโทนสี ขาวสีสว่างเป็นหลัก เท่าที่ผมดูด้วยตาเปล่าเราจะเห็นสีดำแค่2อย่างครับ ก็คือตัวการ์ดจอกับตัว power supply นั่นเองนะครับ นี่การ์ดจอ power supply เนี่ยจะเป็นสีดำที่เหลือจะเป็นสีขาวหมดดังนั้นเครื่องนี้สวยนะครับแรมก็จะกลายเป็นแรม Corsair Dominator Platinum ตัว RGB นั่นเองนะครับ ตัวนี้ความจุทั้งหมด 32 กิก bus speed 5,600 MHz เป็นแรมที่อยู่ในซีรีส์บนสุดของ Corsair ก็คือ Corsair Dominator Platinum ตัว RGB ในแรม DDR5 มีอยู่แค่ 2 รุ่นเท่านั้นนะครับ จะมีตัวบนสุดก็คือ Dominator Platinum ตัว RGB ตัวเบากว่านี้ก็คือจะเป็น Vengeance DDR5 นั่นเองนะ แต่ว่าตัวนี้จะเป็นตัวบนสุดก็คือจะได้ไฟ LED เม็ดแรมเนี่ยทั้งหมด 12 ดวง แล้วก็ได้เทคโนโลยีที่เรียกว่า Capellix เข้ามาด้วย ซึ่งไฟ Capellix เนี่ยพูดตรงแบบไม่ได้อวยนะ มันเป็นไฟที่แสดงผลได้สวยงามกว่ายี่ห้ออื่น อันนี้ผมพูดเลย แต่ว่าข้อเสียก็คือราคาแพง แต่ว่ามันสวยกว่าจริงๆนะครับ แล้วก็ปรับไฟได้แบบมีอิสระเยอะกว่าผ่านโปรแกรมอย่างตัว Corsair ตัว iCUE นั่นเอง การ์ดจอเป็น NVIDIA GeForce RTX 4080 ครับ ตัวนี้เป็นของ Galax ตัว SG กินพื้นที่ 3 สล็อตการ์ดจอค่อนข้างหนาครับ เรียกได้ว่า RGB นั้นจัดเต็มระบบทั้งหมด 3 พัดลมระบายความร้อนเป็น tri-fan RGB มาเต็มจริงๆครับ ทั้งตรงนี้ข้างหน้าที่เป็นตัว RGB รวมถึงตรงข้างบนนะครับ ตรงสันการ์ดที่เป็นตัวเขียนว่า GeForce RTX ดังนั้นการ์ดจอระดับ 4080 ผมว่าเล่น Warzone 4K มี 200 เฟรม แล้วก็การที่เราวางการ์ดจอแนวนี้เนี่ยเขาเรียกว่าการวางการ์ดจอแนว vertical หรือว่าการวางแนวตั้งเพื่อเพิ่มความสวยงามให้กับตัวเคส หรือว่าตัวเครื่องคอมพิวเตอร์ โชว์พัดลม โชว์ไฟ โชว์ความอลังการของการ์ดจอสังเกตไหมแว็บแรกที่คุณเห็นคืออะไรอ่ะการ์ดจอใช่ไหมดังนั้นเนี่ยนี่คือการวางการ์ดจอแนวตั้ง หรือว่าแนว vertical ต่อมาสิ่งที่ทำให้การ์ดจอกับตัวเมนบอร์ดเชื่อมกันต่อได้อย่างสนิท เราจะวางการ์ดจอแนวตั้งเนี่ยเราต้องวางผ่านสาย riser card จริง ๆ แล้วผมเองผมเลือกใช้ของ Thermaltake TT Premium PCIe 4.0 Extender ถามว่าทำไมเราต้องใช้ของแพง เราเองต้องเลือกสาย riser card ให้มันเหมาะสมกับการ์ดจอพูดง่ายๆคือสรุปง่ายๆนะครับ การ์ดแพง วางแนวตั้งเมนบอร์ดแพง riser card ก็ควรที่จะมีคุณภาพตามด้วยเพื่อที่จะทำให้เขาไม่เรียกว่าตกม้าตายของเนี่ยที่ใส่ไปก็คือพรีเมียมหมดเลยนั่นเอง สิ่งใดสิ่งหนึ่งที่เราควรห่วงอีกอย่างหนึ่งก็คือในส่วนของ power supply แต่จริงๆแล้ว system นี้ไม่จำเป็นต้องห่วงครับ เพราะว่านำทีมโดย Thermaltake TOUGH Power GF1 ครับ 1,200 วัตต์ครับ 80 plus Gold ตรงนี้จ่ายไฟได้สูงสุดถึง 1,200 วัตต์ 80 plus Gold ด้วยเทคโนโลยีที่เรียกว่า Ultra Quiet ก็คือเงียบกริบเลย ผ่านพัดลมที่เรียกว่า Hydraulic Ball Bearing นั่นเองนะครับ ซึ่งเป็นลูกปืนแบบ Hydraulic Ball Bearing แล้วก็ Smart Zero Fan Smart Zero Fan คือไม่ร้อนไม่หมุน ก็คือว่าปกติแล้ว power supply มันจะมีเสียง G อันนี้จะไม่มีนะครับ มันจะเบาลงนั่นเอง power supply ส่วนใหญ่ที่มันมีราคาสูง หรือว่าในระดับ 80 plus Gold ผมพูดเลยนะ 70% 80% fully modular ถอดสายได้หมดทุกเส้น มันจะมี fully modular ถอดได้ทุกเส้น semi modular ถอดสายได้บางเส้น แล้วก็ no modular ถอดสายไม่ได้ทั้งเส้นนั่นเอง แล้วก็ตัวกรองไฟเขาพูด 100%เลยนะ ว่ามันเป็น 100% Japanese Capacitor ซึ่งเป็น capacitor ที่เป็นของเกรดเดียวกับของญี่ปุ่นนั่นเอง ที่สำคัญที่สุดคือจ่ายไฟได้สูงสุด 1,200 วัตต์ 80 plus Gold ประกัน 10 ปี ดังนั้นเครื่องนี้มันก็จะประมาณนี้ นี่คือหลักๆแล้ว storage เราก็ไม่ต้องห่วง เพราะว่าเครื่องนี้ใส่ไปถึง1 เท 1 เทราไบต์จะโดน2ตัวบอกอุ้ยเปาก็ไม่เยอะนี่นา แต่ดูยี่ห้อก่อนครับ SAMSUNG 980 Pro ครับ เป็น Storage ที่เป็น NVMe PCIe 4.0 ที่เร็วที่สุด แรงที่สุดจาก Samsung คือ SAMSUNG 980 Pro นั่นเอง ต่อไปผมจะพูดถึงในสิ่งที่หลายคนเห็นครั้งแรกก็คือว่าในส่วนของ Accessory หรือว่าสิ่งที่เป็น additional เพิ่มเติม เครื่องนี้จะใช้ระบบระบายความร้อนด้วยน้ำครับ เป็น Open Loop ด้วย หรือว่าชุดน้ำระบบเปิด คุณสามารถที่จะออกแบบทุกอย่างได้เองทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นวางหม้อน้ำตรงนั้นตรงนี้ ท่อเนี่ยสามารถดัดได้ด้วยความร้อนอันเรียกได้ว่าอิสระทุกอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นความแรงของปั๊ม ความจุถังพักน้ำการดัดท่อขนาดท่อ ชนิดของท่อ สีน้ำของท่อ fitting สีอะไร คือทุกอย่างมันไปได้หมด แต่ว่าเราต้องโฟกัสเครื่องนี้ก่อนนะ มันเป็น Open Loop เป็นชุดน้ำระบบเปิดดังนั้นตัวบล็อกครับ จะเป็นตัวนี้เลย EK Quantum Velocity รุ่นที่ 2 มีไฟ RGB พร้อมนะครับ ตัวนี้เป็นของ EK บล็อก EK ถังพักน้ำกับปั๊มน้ำเป็น EK Quantum Kinetic ที่เป็นตัว Combo Unit EK Quantum Kinetic เนี่ยมันจะเป็นถังพักน้ำที่เป็น Combo Unit ก็คือว่ามันจะมีถังพักน้ำแล้วก็ปั๊มน้ำเนี่ยอยู่บริเวณเดียวกันก็คือเป็นติด combo กัน แต่ว่าถังพักน้ำเนี่ยมันก็มีหลายขนาดให้เลือกนะครับ ถ้าใส่เคสใหญ่ก็เลือกอันใหญ่ ถ้าใส่เคสเล็กก็เลือกอันเล็กเพื่อให้มัน matching กัน ถังพักน้ำของ EK Quantum Kinetic แล้วก็นี่คือปั๊มน้ำที่เป็น DDC เราสามารถที่จะปรับรอบผ่าน มันเป็น PWM ด้วยหมายความว่าถ้า CPU มันไม่ร้อนน้ำก็จะไหลเวียนช้า แต่ถ้า CPU มันร้อนน้ำจะไหลเวียนเร็ว เพื่อเพิ่มความรวดเร็วในการที่จะระบายความร้อนนั่นเอง คราวนี้สิ่งที่ผมเห็นอะไรในเครื่องนี้อีกครับ หม้อน้ำด้านบน หม้อน้ำด้านบนเนี่ยจะเป็นของ Corsair XR5 360 White ในซีรีส์ของ Hydro X Series XR5 360 หม้อน้ำ3ตอน360 มม fitting ตรงเนี้ยพวกเนี้ย fitting ดำๆอย่างเงี้ยนะ fitting ข้องอ fitting stopper พวกเนี้ยจะใช้ของ EK ทั้งหมด แล้วก็ในส่วนของพัดลมนะครับ พัดลมจะเป็น Lian Li Unifan SL 120 ตัว Infinity INF คือ Infinity หมายความว่าเป็นพัดลมตัวท็อปสุดนะครับ สังเกตดูครับ ผมยกตัวอย่างพัดลมหนึ่งฮะ ตรงเนี้ยยังเป็น RGB เลยแถบตัวนี้เป็น RGB และตัวพัดลมนะครับ ตรงใบพัดเนี่ยมี RGB 1 ชุด ตัวขอบมันจะมี RGB อีก 1 ชุดที่เป็นเส้น ชั้นนอกก็จะเป็นเส้นเนี่ยจะเป็น strip ชั้นในก็จะเป็นลักษณะที่ว่ามันจะเป็น RGB ตรงข้างหลังตรงโลโก้ตรงนี้นะครับ ดังนั้นเนี่ยเขาค่อนข้างใส่ detail ค่อนข้างครบนะครับ ดังนั้นผมมองว่ามันน่าจะเป็น 3 จุดครับ ตัวใบพัด 1 จุด ตัวขอบที่เป็น strip วนรอบอีก 1 จุด แล้วก็ตัว รอบๆตรงเนี้ยที่เป็นชั้นๆเนี่ยอีก 1 จุดรวมเป็น 3 จุดนะครับนี่คือจุด RGB ของมัน และเครื่องนี้ใส่พัดลม Lian Li Unifan SL-120 Infinity ไปทั้งหมด 9 ตัว 9 ตัวเนี่ยนะครับจะถูกใส่ไปทั้งหมดเลยทำหน้าที่ยังไง 3 ตัวหน้าดูดเข้า 3 ตัวในเป่าออก แล้วก็ 3 ตัวนี้เนี่ยทำหน้าที่ดูดออกนะครับ มันจะดูดอากาศจากภายในเคสเราความร้อนให้หม้อน้ำแล้วก็ไหลขึ้นไปฉะนั้นเนี่ยเครื่องนี้ system จะเย็น ดังนั้นนี่คือเครื่องนี้ครับ 177,000 บาทจาก iHAVECPU สวยด้วย แรงด้วยประกันบริการหลังการขายทุกอย่างก็เต็มที่กันไปเลยดังนั้น หวังว่าคงจะชอบกันถ้าชอบ ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์แล้วก็คอมเมนต์ด้วยว่าคุณชอบหรือเปล่าครับเจอกันใหม่ครั้งหน้าลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ